ฟ้อง และการฟ้องคดีนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ เราก็จะกลับมากล่าวถึงเรื่องการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา การใช้มาตรการพิเศษแทนการพิพากษา และการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับ สำหรับเรื่องการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา ในชั้นสถานพินิจก่อนฟ้องตามมาตรา แปดสิบหก ซึ่งมาตรา แปดสิบหก ได้กำหนดเอาไว้ว่า ในคดีที่เด็กหรือเยาวชน ต้องหาว่ากระทำความผิดอาญา ซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ให้จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ไม่ว่าจะมีโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตาม ถ้าปรากฏว่า เด็กหรือเยาวชน ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ หากเด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำความผิดก่อนฟ้องคดี เมื่อคำนึงถึงอายุ ประวัติ ความประพฤติ สติปัญญา การศึกษาอบรม สภาพร่างกาย สภาพจิต อาชีพ ฐานะ และเหตุแห่งการกระทำความผิดแล้ว หากผู้อำนวยการสถานพินิจพิจารณาแล้วเห็นว่า เด็กหรือเยาวชนนั้น อาจกลับตนเป็นคนดีได้ โดยไม่ต้องฟ้อง ให้จัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เด็กหรือเยาวชนปฏิบัติ และหากจำเป็น เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองเด็กหรือเยาวชน อาจกำหนดให้บิดามารดา ผู้ปกครอง หรือบุคคล หรือผู้แทนองค์การ ซึ่งเด็กหรือเยาวชนอาศัยอยู่ด้วย ปฏิบัติด้วยก็ได้ ทั้งนี้ เพื่อแก้ไขปรับเปลี่ยนความประพฤติของเด็กหรือเยาวชน บรรเทา ทดแทนหรือชดเชยความเสียหายแก่ผู้เสียหาย หรือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคม แล้วเสนอความเห็นประกอบ แผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูต่อพนักงานอัยการเพื่อพิจารณา โดยการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูดังกล่าว ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กหรือเยาวชน และผู้เสียหายด้วย หากคดีนั้นเป็นคดีที่มีผู้เสียหายครับ และเมื่อพนักงานอัยการได้รับแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู และความเห็นของผู้อำนวยการสถานพินิจตามวรรคหนึ่งแล้ว หากมีข้อสงสัยอาจสอบถามผู้อำนวยการสถานพินิจหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการพิจารณาได้ ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นชอบกับแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ให้สั่งแก้ไขแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู หรือสั่งดำเนินคดีต่อไป และให้ผู้อำนวยการสถานพินิจแจ้งคำสั่งของพนักงานอัยการ ให้พนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องทราบ หากพนักงานอัยการเห็นว่าแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กหรือเยาวชนแล้ว เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ให้พนักงานอัยการเห็นชอบกับแผนดังกล่าว และให้มีการดำเนินการตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูทันที พร้อมทั้งรายงานให้ศาลทราบ ทั้งนี้แผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กหรือเยาวชน และผู้เสียหายด้วยหากคดีนั้นเป็นคดีที่มีผู้เสียหายครับ จากบทบัญญัติตามมาตรา แปดสิบหก ดังกล่าว เราสามารถสรุปหลักเกณฑ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ต้องเป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูงไม่เกิน ห้า ปี สอง เด็กหรือเยาวชนต้องไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน เว้นแต่เป็นการกระทำโดยประมาทหรือละหุโทษ สาม เด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำและอาจกลับตนเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องฟ้อง สี่ เด็กหรือเยาวชนและผู้เสียหายยินยอมด้วย หากคดีนั้นเป็นคดีที่มีผู้เสียหาย และ ห้า ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นด้วย ก็ต้องดำเนินคดีอาญาต่อไปครับ ก็ขอยกตัวอย่างคดีอาญาที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน ห้า ปีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคดีฉ้อโกง ตามมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ใดโดยทุจริต หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงนั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง หรือจากบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้อื่นซึ่งถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สาม ทำ ถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวางโทษไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือคดีลักทรัพย์ ตามมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับ หรือจะเป็นคดีทำลายร่างกาย ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ใดทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา ในชั้นศาลหลังฟ้อง ตามมาตรา เก้าสิบ ครับ โดยมาตรา เก้าสิบ ได้กำหนดเอาไว้ว่า เมื่อมีการฟ้องคดีต่อศาลว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดอาญา ซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ให้จำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะมีโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตาม ถ้าปรากฏว่าเด็กหรือเยาวชนไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกมาก่อน เว้นแต่เป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ ก่อนมีคำพิพากษา หากเด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำและผู้เสียหายยินยอม และโจทก์ไม่คัดค้าน เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า พฤติการแห่งคดีไม่เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมเกินสมควร และศาลเห็นว่าเด็กหรือเยาวชนอาจกลับตนเป็นคนดีได้ และผู้เสียหายอาจได้รับการชดเชยเยียวยาตามสมควร หากนำวิธีจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของเด็กหรือเยาวชน และต่อผู้เสียหายมากกว่าการพิจารณาพิพากษา ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจหรือบุคคลที่ศาลเห็นสมควร จัดให้มีการดำเนินการเพื่อจัดทำแผนดังกล่าว โดยมีเงื่อนไขให้เด็กหรือเยาวชน บิดามารดา ผู้ปกครอง บุคคล หรือองค์การซึ่งเด็กหรือเยาวชนอาศัยอยู่ด้วย ปฏิบัติและเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณาภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง หากศาลเห็นชอบด้วยกับแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ก็ให้ดำเนินการตามนั้น และให้มีคำสั่งจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราว หากศาลไม่เห็นชอบ ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปครับ จากบทบัญญัติดังกล่าว เราก็สามารถสรุปหลักเกณฑ์ของการใช้มาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญาในชั้นศาลหลังฟ้องได้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ต้องเป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน ยี่สิบ ปี สอง เด็กหรือเยาวชนต้องไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน เว้นแต่เป็นการกระทำโดยประมาทหรือละหูโทษ สาม เด็กหรือเยาวชนต้องสำนึกในการกระทำ ตระหนักว่าการกระทำของตนก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น เสียใจในการกระทำ พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตนเอง สี่ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้เสียหาย ในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ห้า โจทก์ต้องไม่คัดค้าน หก ต้องเป็นคดีไม่เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมเกินสมควร เจ็ด เด็กหรือเยาวชนมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนความประพฤติเป็นคนดีได้ แปด ผู้เสียหายได้รับการชดเชยเยียวยาตามสมควร เก้า ต้องทำก่อนมีคำพิพากษา และ สิบ ศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้ปกครอง เข้าร่วมปฏิบัติตามแผนด้วยได้ครับ ก็จะขอยกตัวอย่างคดีนะครับ อย่างเช่นในคดีลักทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นการลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์ และได้กระทำแค่อนุมาตราเดียว เช่น ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท ในกรณีเช่นว่านี้ ก็สามารถใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา ในชั้นสถานพินิจก่อนฟ้องตามมาตรา แปดสิบหก ได้ครับ แต่ถ้าเป็นคดีลักทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยสามสิบห้า แต่ได้กระทำความผิดตั้งแต่อนุมาตราสองอนุมาตราขึ้นไป เช่นลักทรัพย์ในเวลากลางคืน และทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์ ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ในกรณีเช่นว่านี้ ก็จะไม่สามารถใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา ในชั้นสถานพินิจก่อนฟ้องตามมาตรา แปดสิบหก ได้ แต่สามารถใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา ในชั้นศาลหลังฟ้องตามมาตรา เก้าสิบ ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในช่วงนี้ ขอพักกันสักครู่ก่อน แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
กลับมาพบกันในช่วงที่สามนะครับ และในช่วงนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องมาตรการพิเศษแทนการพิพากษา สำหรับการใช้มาตรการพิเศษแทนการพิพากษา เป็นแนวทางหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการฟื้นฟู และป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ ในกรณีเด็กหรือเยาวชน เป็นแนวทางที่เน้นการฟื้นฟู และพัฒนาบุคคลมากกว่าการลงโทษแบบการลงโทษทางอาญา โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้รับการอบรมสั่งสอน แก้ไขพฤติกรรม และนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตครับ ซึ่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ได้กำหนดเอาไว้ว่า ในกรณีที่ศาลเห็นว่าตามพฤติการแห่งคดี ยังไม่สมควรจะมีคำพิพากษา หรือบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือบุคคลซึ่งจำเลยอาศัยอยู่ด้วยร้องขอ เมื่อศาลสอบถามผู้เสียหายแล้ว ศาลอาจมีคำสั่งให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราว แล้วมอบตัวจำเลยให้บุคคลดังกล่าวโดยไม่มีประกัน หรือมีประกัน หรือมีประกันและหลักประกันด้วยก็ได้ โดยกำหนดเงื่อนไขเช่น ให้จำเลยรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ หรือเจ้าพนักงานอื่น หรือบุคคลใด หรือองค์การด้านเด็ก เข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู รับคำปรึกษาแนะนำ เข้าร่วมกิจกรรมบำบัดหรือกิจกรรมทางเลือก หรือให้ใช้วิธีการเพื่อความปลอดภัย ภายในระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควร แต่ต้องไม่เกินกว่าจำเลยนั้นมีอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ ในการนี้ศาลมีอำนาจสั่งให้บิดามารดา ผู้ปกครอง หรือบุคคลซึ่งจำเลยอาศัยอยู่ด้วย เข้าร่วมกิจกรรม หรือรับคำปรึกษาแนะนำด้วยก็ได้ครับ วรรคสอง ในกรณีศาลเห็นว่าจำเลยไม่สมควรใช้วิธีการตามวรรคหนึ่ง ศาลจะส่งตัวจำเลยไปยังสถานพินิจ หรือสถานที่อื่นที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย และตามที่ศาลเห็นสมควรที่ยินยอมรับตัวจำเลยไว้ดูแลชั่วคราว หรือจะให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนไปพลางก่อนก็ได้ แต่ต้องไม่เกินกว่าจำเลยนั้น มีอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ครับ สำหรับในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางนั้น ได้เน้นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด ทั้งมีการใช้มาตรการพิเศษตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคหนึ่ง โดยวิธีการปล่อยตัวจำเลยชั่วคราว หรือมอบตัวให้ผู้ปกครองรับไปดูแล แล้วกำหนดวิธีการในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูแล้ว ให้มารายงานตัวต่อผู้พิพากษาสมทบ เพื่อรับคำปรึกษาแนะนำ และให้นักจิตวิทยาประจำศูนย์ให้คำปรึกษา เป็นผู้สอดส่อง และกำกับดูแลการปฏิบัติตามเงื่อนไขครับ หากเห็นว่าเด็กหรือเยาวชนที่กระทำความผิดมีความเสี่ยงที่จะกระทำความผิดซ้ำอีก หรืออาจมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กหรือเยาวชนอีกหลายประการ ศาลอาจใช้วิธีการตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคสอง ให้เข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน โดยกำหนดระยะเวลาและเงื่อนไขครับ และมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดเอาไว้ว่า เมื่อจำเลยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไข และภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้ว ให้ศาลสั่งยุติคดีโดยไม่ต้องมีคำพิพากษาเกี่ยวกับการกระทำความผิดของจำเลย เว้นแต่คำสั่งเกี่ยวกับของกลาง และให้ถือว่าสิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องเป็นอันระงับไป ถ้าจำเลยผิดเงื่อนไขตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ให้ศาลยกคดีขึ้นพิจารณาพิพากษาต่อไปครับ และเมื่อศาลมีคำสั่งให้เด็กหรือเยาวชนเข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูแล้ว หากเด็กหรือเยาวชนจงใจผิดเงื่อนไข ไม่พยายามปรับปรุงตนเอง การใช้มาตรการพิเศษไม่เหมาะสมอีกต่อไป ศาลอาจมีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม โดยให้ยกคดีขึ้นพิจารณาพิพากษาต่อไปครับ เราก็จะพูดกันในเรื่องการพิจารณาพิพากษาคดีอาญาครับ สำหรับข้อหาที่เด็กหรือเยาวชน หรือผู้ใหญ่กระทำความผิด จะเป็นข้อหาเดียวกันครับ ใช้กฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นๆเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงการพิจารณาคดี หรือความรับผิดในทางอาญาที่เด็กหรือเยาวชนจะได้รับ สำหรับเด็กหรือเยาวชนนั้น ตามประมวลกฎหมายอาญาได้บัญญัติไว้เกี่ยวกับโทษไว้ดังนี้ครับ มาตรา เจ็ดสิบสี่ ได้กำหนดเอาไว้ว่า เด็กอายุกว่า สิบสอง ปี แต่ยังไม่เกิน สิบห้า ปี กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ แต่ให้ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือนเด็กนั้นแล้วปล่อยตัวไป และถ้าศาลเห็นสมควรจะเรียกบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ด้วย มาตักเตือนด้วยก็ได้ครับ สอง ถ้าศาลเห็นว่าบิดามารดาหรือผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กนั้นได้ ศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้นให้แก่บิดามารดา หรือผู้ปกครองไป โดยวางข้อกำหนดให้บิดามารดา หรือผู้ปกครอง ระวังเด็กนั้นไม่ให้ก่อเหตุร้ายตลอดเวลา ที่ศาลกำหนดซึ่งต้องไม่เกินสามปี และกำหนดจำนวนเงินตามที่เห็นสมควร ซึ่งบิดามารดาหรือผู้ปกครองจะต้องชำระต่อศาลไม่เกินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ในเมื่อเด็กนั้นก่อเหตุร้ายขึ้น ถ้าเด็กนั้นอาศัยอยู่กับบุคคลอื่นนอกจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง และศาลเห็นว่าไม่สมควรจะเรียกบิดามารดา หรือผู้ปกครองมาวางข้อกำหนดดังกล่าวข้างต้น ศาลจะเรียกตัวบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาสอบถามว่า จะยอมรับข้อกำหนดทำนองที่บัญญัติไว้สำหรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองดังกล่าวมาข้างต้นหรือไม่ก็ได้ ถ้าบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ยอมรับข้อกำหนดเช่นว่านั้น ก็ให้ศาลมีคำสั่งมอบตัวเด็กให้แก่บุคคลนั้น ไปโดยวางข้อกำหนดดังกล่าว สาม ในกรณีที่ศาลมอบตัวเด็กให้แก่บิดามารดา ผู้ปกครอง หรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ตามข้อสอง ศาลจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติเด็กนั้น เช่นเดียวกับที่บัญญัติไว้ในมาตรา ห้าสิบหก ด้วยก็ได้ ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ศาลแต่งตั้งพนักงานคุมประพฤติ หรือพนักงานอื่นใด เพื่อคุมความประพฤติเด็กนั้น สี่ ถ้าเด็กนั้นไม่มีบิดามารดา หรือผู้ปกครอง หรือมีแต่ศาลเห็นว่าไม่สามารถดูแลเด็กนั้นได้ หรือถ้าเด็กอาศัยอยู่กับบุคคลอื่นนอกจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง และบุคคลนั้นไม่ยอมรับข้อกำหนดดังกล่าวในข้อสอง ศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้น ให้อยู่กับบุคคลหรือองค์การที่ศาลเห็นสมควร เพื่อดูแลอบรมและสั่งสอนตามระยะเวลาที่ศาลกำหนดก็ได้ เมื่อบุคคลหรือองค์การนั้นยินยอม ในกรณีเช่นว่านี้ ให้บุคคลหรือองค์การนั้น มีอำนาจเช่นผู้ปกครอง เฉพาะเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอน รวมตลอดถึงการกำหนดที่อยู่ และการจัดให้เด็กมีงานทำตามสมควร หรือให้ดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นก็ได้ หรือ ห้า ส่งตัวเด็กนั้นไปยังโรงเรียน หรือสถานฝึกและอบรม หรือสถานที่ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อฝึกและอบรมเด็ก ตลอดระยะเวลาที่ศาลกำหนด แต่อย่าให้เกินกว่าที่เด็กนั้นจะมีอายุครบ สิบแปด ปี คำสั่งของศาลดังกล่าวในข้อ สอง สาม สี่ และ ห้า นั้น ถ้าในขณะใดภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ ความปรากฏแก่ศาลโดยศาลรู้เอง หรือตามคำเสนอของผู้มีส่วนได้เสีย พนักงานอัยการ หรือบุคคลหรือองค์การที่ศาลมอบตัวเด็กเพื่อดูแล อบรมและสั่งสอน หรือเจ้าพนักงานว่าพฤติการเกี่ยวกับคำสั่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป ก็ให้ศาลมีอำนาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสั่งนั้น หรือมีคำสั่งใหม่ตามอำนาจในมาตรานี้ และมาตรา เจ็ดสิบห้า ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ใดอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ต่ำกว่า สิบแปด ปี กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด ให้ศาลพิจารณาถึงความรู้ผิดชอบ และสิ่งอื่นทั้งปวงเกี่ยวกับผู้นั้น ในอันที่จะควรวินิจฉัยว่า สมควรพิพากษาลงโทษผู้นั้นหรือไม่ ถ้าศาลเห็นว่าไม่สมควรพิพากษาลงโทษ ก็ให้จัดการตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ หรือถ้าศาลเห็นว่าสมควรพิพากษาลงโทษ ก็ให้ลดมาตราส่วนโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นลงกึ่งหนึ่ง และมาตรา เจ็ดสิบหก ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้ใดอายุตั้งแต่ สิบแปด ปี แต่ยังไม่เกิน ยี่สิบ ปี กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด ถ้าศาลเห็นสมควร จะลดมาตราส่วนโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ลงหนึ่งในสามหรือกึ่งหนึ่งก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาสาระในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังทุกท่านครับ และสุดท้ายนี้ ท่านผู้ฟังผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว หรือคดีที่เกี่ยวกับเด็กหรือเยาวชนและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา ท่านสามารถติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางได้ครับ โดยศาลตั้งอยู่เลขที่ สองสองหนึ่ง หมู่ สิบสอง ถนนลำปางงาว ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง หรือสังเกตง่ายๆศาลจะตั้งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมะเร็งลำปางครับ หรือถ้าหากท่านไม่สะดวกเดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปางได้โดยตรง ท่านสามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ สาม แปด สอง เจ็ด แปด แปด เก้า ครับ ทางศาลมีนิติกรยินดีให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เตือนภัยผู้เสียหายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกซ้ำซ้อน ทั้งเพจที่พักปลอม ทนายปลอม ตำรวจปลอม และอ้างเป็นปปง รวมความเสียหาย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ
เอาอีกแล้ว โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินกันอีก ข่าวก็ออกทุกวัน แต่ก็ยังตกเป็นเหยื่อ แต่อย่างว่า ทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะเต็มไปหมด จนไม่รู้เรื่องไหนจริง ไหนปลอม แบบนี้จะต้องทำไง ไง
ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพียงแค่เรามีสติ ก่อนเชื่อข่าวอะไร ต้องตรวจสอบก่อน ข่าวไหนไม่ชัวร์ โทรเช็ค